ไปดูคอนเสิร์ตกันจ้า วันนี้เป็นคอนเสิร์ตของ UTO Girl Fest แต่ก่อนอื่นนะเธอต้องบอกก่อนว่ามันจะมีเสียงไก่ขัน เสียงเครื่องบิน เสียงอะไรแทรกเข้ามาในการพากย์นะ ให้อภัยด้วยมันห้ามไม่ได้จริงๆ ไก่เพื่อนบ้าน สำหรับการเดินทางก็นะจ๊ะ เราขับรถส่วนตัวไปกันจ้ะ ไก่ขันอีกแล้วนะจ๊ะ ขับรถส่วนตัวไปแล้วก็ไปจอดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เราค่อนข้างเผื่อเวลาเยอะเลย ไปถึงนู่นประมาณ 4 โมงเย็นนะจ๊ะ แต่ว่าคอนเสิร์ตเปิดให้เข้าก็คือ 6 โมงเย็น แต่ด้วยความที่ตื่นเต้นนะเนาะ ก็เลยต้องเผื่อเวลาเยอะหน่อย พอเราไปถึงก่อนเวลาค่อนข้างที่จะเยอะก็ survey จ้ะ มันมีอะไรบ้างนะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี้ยครั้งแรกจ้า อันนี้ก็เป็นสาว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 ๆวงอะไรก็ไม่รู้ aespa ไหมเธอ เราอ่ะไม่ใช่ติ่งเกาหลี คนที่เป็นติ่งเกาหลีคือยายคนนี้จ้ะ นี่จ้ะติ่งเกาหลีจ้ะ ฉันก็ต้องพานางมานะจ๊ะ ทุกคนที่นางอยากมา เราก็เดิน survey ก่อนจ้ะ ร้านอาหารของกินอะไรก็เยอะแยะเลยนะจ๊ะ แล้วก็กลับมาที่จุดเดิมหน้าหอนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เริ่มต่อแถวเตรียมเข้างานแหละ ก็ทยอยเข้างานไปแล้วทะแดเข้างานมาแล้วค่ะ ของเราจองทุกครั้งที่ไปคอนเสิร์ตก็จะจองริมๆนะจ๊ะ จองริมๆให้แบบว่าเข้าออกง่ายเนาะไม่เกะกะคนอื่น อันนี้ก็บรรยากาศภายในงานจ้ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เธอถ้าฉันพากย์อะไรยังไงงงๆเออเออเธอก็อย่าว่าฉันนะ เพราะว่าฉันไม่ใช่ติ่งเกาหลีจริงๆ แต่ฉันต้องไปไง แล้วฉันก็ไปดู อ๋อ feel ติ่งเกาหลีเป็นแบบนี้ แต่น้องเขาเก่งมากนะทุกวงเลยอะประเดิมวงแรกเธอ 4EVE ไทยแท้ไทยเรา ก็เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นหน้าตาของน้องๆวง 4EVE นะจ๊ะ แล้วก็การแสดงเขาเธอบอกเลย Amazing มาก เต้นคือสุดๆ เต้นร้องทุกอย่างคือโอ้โห ลุกเป็นไฟ สนุกมาก แล้วคือสาวๆ คือสวยทุกคนอะแล้วมาในชุดสีแดงไหม ถ้าฉันจำไม่ผิดสีแดงเนาะ คือที่พากย์เนี่ยก็มองไม่ค่อยจะเห็นหรอก ไม่ได้ใส่แว่น นี่เธอชุดสีแดงจริงด้วย นี่เป็นไง นี่ โอ้โห เก่งมากทุกคนคือเก่งมาก ฉันแบบ ว้าว ไม่แพ้เกาหลีเลยเธอ ทุกอย่างคือเป๊ะ ชื่นชมค่ะ ชื่นชมน้องๆ 4EVE อันนี้ก็เป็นการแสดงของน้องๆ 4EVE นะคะ ยาวๆไปเธอ ยาวๆไปเขาร้องหลายเพลงนะ แต่ฉันก็จำไม่ได้หรอก 4-5 เพลงไหม แต่คือเก่ง โอ้ย ฉันเห็นแล้วหายใจแทบไม่ทัน คือรู้เลยว่าเหนื่อย เหนื่อยมาก แสดงว่าแบบต้องฝึกมาหนักหนาสาหัส ต่อไปจ้ะ ต่อไปค่ะ เรื่อยๆเลยนะเธอ ดูน้องๆเขายาวๆไปเลยนะ เนี่ยชุดสีแดงสวย สวยทุกคน แล้วหุ่นดีทุกคน บรรยากาศในงานก็คือดีเธอ สนุก แสงสีเสียงจัดเต็มมากๆ แต่คือฉันก็อยู่ไกลอะนะ ก็ถ้ามองไปตรงเวทีก็จะเห็นเป็นตัวเล็กๆเนี่ยแหละ อันนี้ก็คือจากจอก็คือชัดเจนชัดแจ๋ว เสียงก็คือกระหึ่ม ทุกคนกรี๊ดกราดสนั่นหวั่นไหว เธอดูยาวๆไปนะ 4EVE อะ ฉันไม่พากย์แล้ว ฉันจะไปพากย์ตอนที่วงต่อไปขึ้นแล้วกัน เพราะฉันไม่รู้จะพากย์อะไรเธอ ดูเอาเลย วงที่สองเธอ วงที่สองน้องๆยูนิส น่ารัก น่ารักมาก ทุกคนแบบ เด็กๆน่ารักอะ แล้วน้องก็แบบ feel สดใส เธอดูดิ หน้าตากระปุกกระปิกมากเลยแต่ละคนอะ ดูยาวๆกันไปเลยนะจ๊ะ เธอได้ยินเสียงกรี๊ดปะ aespa เธอ แฟนคลับน่าจะแบบ โอ้โห เฝ้ารอรอคอย
เสียง
กรี๊ดในฮอลล์คือแบบสุดพลังอะเธอ แล้วคือแบบทำไมทุกคนสวยอะสวยมาก ทั้งสี่สาวสวยแบบ โอ้ยสวยแบบสวยตาแตกกันเลย เจ๊เจ้าของช่องเขาเห็นก็คือเขาแบบ ว้าว สวย สวยมาก เจ๊เขาพูดอยู่แค่เนี้ย สวย สวยมาก แต่คือเธอสวยจริงสี่สาว หุ่นก็คือแบบ เป๊ะปัง เธอดูไปนะ ฉันชอบเป็นครั้งแรกที่ฉันแบบเห็นสาวๆ aespa คือฉันเห็นแต่ในทีวีไง เพราะว่าเจ๊ที่เขาเป็นติ่งเขาดูใน YouTube ตลอด ฉันก็เห็น ฉันก็เออเข้าใจว่าก็สวย แต่พอมาดูตาเนื้อเธอเอ้ย สวยจริง สวยมีเสน่ห์แต่ละคนคือมีสไตล์เป็นของตัวเองอะเธอ สวยมาก ส่วนตัวฉันชอบคนนี้เธอ ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร แต่ฉันรู้สึกว่าเขาสวยจังเลยอะชอบมาก ส่วนตัวฉันนะเห็นครั้งแรกฉันแบบชอบเลย
โอเค ต่อไปค่ะ
귀엽게
น่ารักเลยนะคะ
오케이.
หนึ่งสองสาม ดีมากเลยค่ะ
ดูกันไปค่ะ ยาวๆค่ะ เขาก็ร้องกันหลายเพลงนะเธอ ฉันก็เหนื่อยแทนเขาอยู่ แต่คือดีดูแล้วเพลิน เสียงกรี๊ดคือสนั่นกระหึ่มทั้งฮอลล์ตลอด
แล้วพวกเราก็จะเข้าหาทุกคนแล้วก็เดินไปใกล้ๆเลยนะคะ
이 곡을 저희가 녹음할 때도 굉장히 많이 신경 써서 녹음을 했던 곡인데요.
เพลงนี้นะคะจำได้นะคะพวกเราตั้งใจอัดเพลงนี้มากๆเลยนะคะ
여러분들도 저희의 이
จบจาก aespa เธอก็มาวงนี้ค่ะ วงสุดท้าย ชื่อวงอะไรคะ ITZY เหรอคะ อันนี้ก็คือดีแบบ fierce กันอะฉันก็เพิ่งเคยดู แล้วใดๆคือเต้นเก่งมากเธอทั้งวงเลย ชอบ fierce สุด ดูดูดูเอานะจ๊ะ เสียงกรี๊ดไม่ต้องพูดถึงค่ะ กระหึ่มไม่แพ้ aespa เธอ ทุกคนแบบกรี๊ดทั้งฮอลล์ตลอดการแสดง ในคลิปก็ค่อนข้างที่จะเร่ง speed นะเธอ เพราะไม่งั้นมันเป็นชั่วโมงค่ะ เจเจ้าของช่องเขาก็อยากลงให้ได้ครบทุกคลิปที่ถ่ายมานะคะ ก็เลยจำเป็นต้องเร่ง speed สักหน่อย ก็ดูกันไปยาวๆจ้ะ
คือที่ประเทศไทยมันฮอตมากๆเลยค่ะ
สุดท้ายท้ายสุดแล้วจ้ะ จบลงด้วยวง ITZY จ้ะ ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ ไปแล้วบาย